เจ เค โน สวัสดีค่ะ มองหาที่ดินอยู่ใช่ไหมคะ ในคลิปนี้ JK โน ขอนำเสนอพร้อมบ้านเลยค่ะ แต่ก็ออกแนวแบบนี้นะคะ โปร่งๆโล่งๆค่ะ สายธรรมชาตินะคะ ที่ดินขนาดหนึ่งไร่ค่ะ พร้อมบ้านพักหนึ่งหลังตามสภาพนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำค่ะ ราคายกแปลง หนึ่งล้านสามแสนบาท ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองสาหร่าย อำเภอ Pak Chong จังหวัด Nakhon Ratchasima ค่ะ สามารถซื้อที่ดินไว้เก็งกำไรในอนาคตได้นะคะ เพราะอยู่ในโซนที่ได้รับความนิยมนะคะ อยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ สามสิบ กิโลเมตรค่ะ อยู่ใกล้เซเว่น อยู่ใกล้ตลาด อยู่ใกล้อำเภอค่ะ อยู่ตรงข้ามกับหมู่บ้านใหม่พัฒนานะคะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านปลูกที่พักอาศัยหรือเก็บไว้เก็งกำไรค่ะ แต่ที่ดินตรงนี้นะคะ เป็นที่ดินราชพัสดุนะคะ ไม่ใช่ที่ดินโฉนดนะคะ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมพื้นที่ค่ะ ประกอบการตัดสินใจนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป ก่อนซื้อนะคะ ควรศึกษาข้อมูลให้สบายใจด้วยตนเองก่อนนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่าน สำหรับวันนี้แอดต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ